ฟัง ออกดีแล้วมั้ง
ออกดีเจสอบ
เจเล่นให้ฟังหน่อย
ติดอย่างมันอยู่ตามเหี่ยวไปเบิด จุกขวางเลย ถ้ามาปีถ้ามันบอกเห็นบอกเลย
เอา <laughs> ก็อยู่มันก็มีอยู่แค่นี้เลยไม่ออกทางนี้ก็ออกทางนั้น
หกหาหกหก อีดี
หกสองกักหกสอง จะใส่สองตำแล้วจะใส่ตำเดียว
อยากไปได้ไหม
นี่นะ
ลูกลูกคำคำอยู่ รู้ดอกว่าอยากอยาก
ยึกยึกยักยักอยู่สิ
ย่างละสิบใบบ่เจ๊
เออย่างละสิบอ่ะ
อืมเอาก็ได้สัก
อืม
ทั้งหมดอะพาปากเต็งต่ำ
ทั้งหมดเลยบ่
อืม
ผ้าปากเต็งต่ำ
อืม
โอเคหนักเอียวเนาะ
กากหกยาวไม่เอาไม่ชอบกาก
เก้าหกเอียวสี่
อืมหกสอง
อุ้ยหกสอง
เก้าหกสอง
เออเอาเบิดแหละ
อ่ะสรุปเอา
พาปากเต็งต่ำ
สรุปเอาเลยบ่ผ้าปากเต็งต่ำเนาะ
ตำตำไหนจักใบที่เหลือก็ใช้ตำเดียว
พาปากเต็งต่ำ
ก็อันนี้ยี่สิบใบ
กระเด็นแต่ละสิจัดอืม
ยี่สิบใบที่เหลืออยู่ตำเอียว
อืม
แม่นบ่
อืม เดือบอกคันเดือก็ใส่สองต่ำ หรือไม่เดือ
มันบ่เหลือดอกให้อยู่ตำเอียวอยู่เป็นแสนพุ่นเพราะว่ามันมีหกจากเม็ดเท่านั้นน่ะนี่
ลืมหมดเลย
แต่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 
นั่น
หกสองสอง
เรียบร้อย
แต่แต่เต็งต่ำ
หกสองสอง ผ้าปากบ่ถึก นี่หกสองเพิ่นถึก
อืม
ก็เต็งหก
เต็งหกเพิ่นถึกซ้ำเจ้าบ่ได้หยัง
หกโต๊ดหกสองอีก
เอาไว้เด้อพี่
ซ้ำเจ้าบ่ได้หยัง อันเนี้ยมัน
ได้ยังวะนี่
บ่เนี่ยเนี่ยเจ้าได้แค่ตัวนี้
เจเสียแต่หกสองหกพัน
เอานั้นกินเบิด
แต่กูได้เสียกับว่าบุญหัวละ
นะบ่แม่น เสียหกสองอันนี้หกใบ
แค่นั้นแหละ โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผ่านไปได้เลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
เจเต็งต่ำเลยเต็ง
สี่ห้าหก
เต็งต่ำ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ๊ะเนี่ยได้เท่านี้ไป
ไป
อืม
อันนี้ของข้าเจ้าให้ข้าเจ้าซะ
ไป
เดี๋ยวสิทอนให้อันสี่พัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เต็งต่ำเอาไปใส่เต็งหกกันเนี่ย
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
เสียหกสองสามหมื่นหก
ใช่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ทอนสี่พัน
เต็งยังหนึ่งข่อยเอามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกสอง
เจ็ด
แล้วไป
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อืมกะหกสองอ่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ทอนมา ยังอยากกินเงินทอนอยู่
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
เข้าใจอยู่แม่นบ่
ยังได้ค่าเขย่าอยู่จังมือ
เอาตามมาใส่หก ก็บ่ได้ไปเสียกะเจจ่ายหกสองไป หกสองสองใส่ไหนสองตำเอาไปใส่หกสูงเบิด
เสียดายว่าสิเอาหกมาสองเม็ดมาเม็ดเดียว เอาอีหลีล่ะ
ไม่แม่นเอาสองมาเอาสองมาสามเมตรคืออยู่
มันอย่างวะ
ไปฮู้ได้ว่าสิมาหยังตา
บะบะมาคันหูผมก็ได้อันเจอ
อืม บ่
นี่ฉันนี่
ข้อยสิบอกตอนสุดท้าย
ฉันรู้ อืม กักกักกึกกึก มีหาบ่
หกสูงบ่ได้เจ๊บ่
บ่ได้
เพิ่นซะ ยี่สิบสี่ไป
อืม ยี่สิบสี่ใบติ
แม่น นับให้ก่อนนะมันบ่มันเลย
ห้าสามสอง อืม
อืม
เต็งหกมาเต็งหาเนี่ย
นี่วะ
แค่นั้นแหละคือบอกมันเบิด
อืม
หกไปจงมาหยังหกสี่หกห้า
โอ้ยเกกาตา
เออ เออ เบิ่งสิเฉลยให้ฟังบัดนี้ มันสิออกอีโตดำ หกห้าสาม
เดี๋ยวเธอ
มันอาจจะเป็นมีบางตัวก็ได้ นะ
สิไปใส่
มีว่าเออเหอะ
เต็งสองเลย
กักตุกคอ
บอกแล้ว
จริงจริง
ตำเอียมสิบ
คือไปแต่ทางนั้น
อันนี้ กักหาเอียว
ยี่สิบสี่ไป
กักหาเอียว
มันมาทางหาเจ
มาสอง
เออ
เต็งสอง
ยี่สิบสี่ใบนะเจ๊ตำเอียว
ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าสามสองเอาไปดิ
เก้าสิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอันนี้ยี่สิบแม่นบ่อันนี้ก็ยี่สิบเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอา
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เดี๋ยวให้ใจเพิ่นจะเมื่อใจกันก็ได้
ตกใจหลายกว่านั้นเนาะ
ไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป นี่เท่าไหร่
สิบกว่าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สิบแปดว่ะ
อันนี้มัน
เก้าสิบ
ยี่สิบสี่ใบจักหมื่นวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด
หกหมื่นสี่สามสิบสองเจ็ดหมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสาม สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไปสามหมื่น
สี่หมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
อันเท่าไหร่ สองหมื่นสี่หรือสองหมื่นแปด
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบละสี่สิบละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อีกสามหมื่นสอง
เป็นสามหมื่นสองแล้วนะฮัน
แปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหก
ก็นั่นแหละห้าหมื่นสองพอดี
เก้าสิบถามไม่มีคำตอบเนาะหนึ่ง
เอา
สองสามสี่ห้าหก
แปดใบข้อยกระจายสองหมื่นสี่สองหมื่นสี่กับแปดเป็นเท่าไหร่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อันนี้ก็ถามมาจากใบหนึ่งก็สิหาเขาเลย
สามหมื่นสอง
มาตอบตอนนี้
เอา
นับเสียแล้วเด้อ
เออนับเสร็จแล้วจึงตอบ
ยี่ขานับ
ที่ขนาดว่าสิโยนให้เขาเลย
ข้อยก็กำลังไล่เลขในนิ้วในนี่อยู่
ให้จำบ่ได้เฮ้ยต้องไล่ก่อนมาเด้อ
อืม
โอ้จะไปทางไหนดีเนี่ย
ตามเจนี่เจสิพาไป
ตามเจเจพาลงเหว <laughs>
อืม
สามสอง
แมน
อืมโบยมันน้ำเจออกมา
ก็ดังอย่างสั่นวะ
เจ้าเลย
อืมนี่ละ
โอ้โหโอ้โหโหสีต่ำทั้งหมดมักกักอยู่ห้าสี่เลยอืม
อืมข่อยก็มักหกสี่อยู่แต่ว่า
เอาไปเตะหาเลย
ได้เล่นบ่นี่
ประเด็น
อืมเอาเต็งห้า
จะไปเต็งหาเนาะวะเนาะ เออเอาเปิดมา
หนึ่งสองสามใส่สี่ห้าหกนะ
สี่สามของเจ้าของไม่ใช่เหรอ
อืม
ฮะ
มาเจมา
เออของเก็บของนั่นนี่เอาแต่นี้กับนี้เนาะสิบใบสิบใบเป็นสามอืมเรียบร้อย
เออเอาสองสามไปใส่สี่สามก็จะยากสี่สามเจ้าของ
อ่าเปิด
เออดื้อเอาแต่
โอ้ย
อีหยังเอพังบ่
เย้
สี่สองเอี่ยว
สี่สองเอียว
สึกเต็มเต็มเลยนะ
เดียวเดียว
เต็ง
เจ๊
เดียวเดียว
สี่สันกลางห้าสี่เลย
เต็งซี่ยังกักหาซี่เบิร์ดนี่เอาเจ้าเอาไปนี่ซ้ำข่อยบ่เสีย
เออ เออโอเค
นอกนั้นกินเบิดตัวนี้
สี่ต่ำ
ทางนี้ก็ยังไม่ถูกอีกอยู่
กักสี่ต่ำสองหมื่นโต๊ดสี่ต่ำหนึ่งหมื่น
สองหมื่นเธอก็จะละสี่หมื่นอ้าวเอาไปสี่หมื่น
หกใบ หนึ่งสองสาม
อันนี้ตัว
สี่ห้าหก
ตัวกักมันปะ
กาก
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
โอเค แล้วไอ้นั่นอีก
ยังอีก
สิบเก้ายี่สิบ
สี่ต่ำสิบใบ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไป
เป็นห้าหมื่น ขอบคุณจ้า
ไปต่ำก็ยังไปไม่ถูกทางอยู่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบสี่หมื่นเอาไป
อีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปอะไรยังกี่
ฟัง
รัว
จำตาเห็นหมดเลยตึง
เป็นน้ำเจนี่เยี่ยมวะ
มองทะลุเลย
ลงน้ำเจเอาสัน
เต็งหก
<laughs> เรียบร้อยดีเลยลงน้ำเจ
มองมองทะลุเลย
ลงน้ำเจเหรอ
เมื่อกี้จะพาส่ง
เอาหกสองหน่อย
<laughs> บอกลองกัน
อหย่างว่าคือกับกำเขาเอิ้นว่าสายเส้นเลือดในหัวใจมันแดนบ่สะดวกมันเจ็บมันเจ็บดังสิเนาะหัวใจได้อยู่
ว่า
เงินสูบสิทธิ์
สิบ่ตัดสิได้เงิน
ยา
บ่ทัน
อย่าเด้อ
ได้ว่าตายข้าววงไฮโล
เอาซาอีกแล้วเจ้
ถึกซ่าอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
บ้านข่อยออกสิบเอ็ดตายเลย
เดี๋ยวให้นี่
ตายเลยแหละซอกเจ้า
ยมทูตถาม
ซอกบ่
ล่ะเจ้าอย่ารุ่นดูไรเด้อ
สิได้ใช้เงินอยู่ว่าแนวนี้
ท่านเป็นไรถึงตายนั่งเล่นไฮโล
อืม
เออ
ตาย
ออกข่าวแล้วเนี่ยเจดอลลี่
คุณท่านไปทำอะไรมาถึงนั่งเล่นไฮโลตาย
แม่นอันนี้เอาหกสี่
นั่งนั่งเล่นไฮโลลุ้นลุ้นแล้วช็อก
แต่ว่า
หัวใจวาย
หัวใจวายเฉียบพลัน
หาเงิน เงินบ่งรองบักหลายยานบ่ได้ใช้ยังว่า
วาย มาใส่นี่ล่ะให้มันเบิดเนี่ย เอามาลงนี่ให้มันเบิด
เอาไหมเจ๊
ข่อยสิซอยใส่
เอายัง
เอาแล้วบ่เปิดบ่
อืมเดี๋ยวอะไร อิหยังฮะ
อหย่างอ่ะ
หาสี่สองโต๊ดหาสี่กักหาสี่
อันนี้กากบ่เนี่ย
เอามา
กากกากกากให้มันถึกแน่
กากมันกากถึงนี่ติ อิหยังอันนี้
หาสี่สอง
หาสี่สอง
หาสี่สองคือเฮ็ด
เนี่ย
ปีนไปปีนไปเด้อนี่เจ้าน่ะปีนไป
แนวนี้ จังว่า เอาผมทันได้บายสะหาแต่เดียว
ไปจังไหนเจ้าตี
เจ้ากาเสียก็ตายที่จะเสียอะไรโดน
เอ้าเจ้าจับนี่เจ้าเทศมังศีลก็หาสูงล่ะเจ้าคอยเบิ่งพุ่นเจ้าก่อกล้องเบิ่งนะพุ่น
เออ
เจ้าจับเจ้าว่าท่านได้บายอะเจ้าบายจังไดเรียบร้อย
เว้ามาอะไร
ถูกซ้ำโอ้
ตาเจ้าเห็นบ่ว่าได้กินเบิดบัดเนี่ย
ย
เรียบร้อยปานตาเห็นบัดเนี่ย
บอกว่าอย่ารุนเลย ปาติ๊บเขาใช่
กินเบิด
จะเบื่อขยอกินเขาแล้ว
กินแล้วเนาะตาเพิ่นเห็น
สามตาเห็นหุ่น
ทำตาเห็น เพิ่นโมกเดียว
โอ้ย โมก็ไม่ดูเลย
ไปอาลาดเลยไปเข้าห้องน้ำไปขี้ไปเงี้ยวตะเย่ อ่าสิโถ
ยังมีหน้ามาโม้สามตาเห็นอยู่
เออซ้ำตาเห็นเพิ่นว่า ไปอาดลาดเลยซ้ำตาเห็น
หันดากเห็นแต่ดากแวบๆอยู่
อ่ะฟังเด้อ
ไอ้แด่ไม่เจ๊กับข้าวให้กิน
ปานตาเห็น
ไป
ไปเฮ็ดได้ไหม
หิวข้าวยัง
มันจะเหลือบอมันไป
ปิดแอร์ดิ
สามตาเห็นเห็นแต่ดากไวๆอยู่เปิดไฮโลออกมาแล้วอ่ะ
ซ้ำตาเห็น กินบ่เดี๋ยวสิสั่งมา
ฝนตกอย่าพี่น้อง
สิกินหยังก็
ห่วย
บอกมาเลยเดี๋ยวสิสั่งมาให้
ออกไปได้อยู่บัดนี้
หมูกระทะมาเต็มเต็มห้องนี่แหละ
รถจะออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บของก่อน
สั่งมาเลย
สั่งมาให้เลย
ฝนตก
เบียร์จัก
กำลังรวย
ลังหนึ่ง
โอ้ฝนตกฝนตกเก็บของก่อน
กินจนเมาพุ่นล่ะ เต็มหกเบิดบ่
อืม
โอ้ยห้องก็เป็นเปียกหามันจะตกตอนไหน โอ้ยห้องก็บ่เปียกเปียกเลย
ฝนตกดิ
อืมไม่รู้เรื่องเลยด้วยนะ
อืมคือบ่ได้ยินเสียงบ่
หกสูงมาใส่ต่ำเอียวเนี่ย หกสูง
หกสูงใส่ต่ำเอียว
อืมจำนั่นแหละ
เงียบเป็นยังไง
เป็นอย่างสี่
หกสามเอียววันดี
อ๋อ
บ่เห็นฝนตก
หกหกสี่
หมอเปียกไปเด้อ
หกหกสี่หกสามเอียวสั่นคือบ่เอาไปแอนเบิด
ของเจ้าของกับเต็งเอื้อน
หกสูงสี่ใบเต็งหกสี่ใบ
ฝนบ่ตก
ถูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บอกไปเด้อบ่จักว่าฝนตก เปียกไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
มันสิตกตลอดที่ฝน
สองสามสี่
โอ้มันตกหลายวันติดแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่
เอามานี่สิบใบ อืม สามหมื่น
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบไป
แค่ไร
มันก็เผาบ่อยากหรอกหาเขาก็ได้
ฟัง
อืม
อืม
ลงไปเดียว
นิ่งยัง
นิ่งละ
นิ่งแล้ว
อ่า ชม
โอ้ยหกห้าสาม
หกห้าสามจ้า
แต่พอมันดังนะสั่งโอ้
เอ้
นี่เธอก็หิวข้าวเหมือน้กันเลยเนี่ย
ยเอ ยเอ้ย
นี่เธอก็หิวข้าวเหมือนกันนะเธออ้าปาก
สั่งลาบก้อยซอยแสบมาเลยนะ เดี๋ยวเลี้ยงเอง
เสียงแบบนี้เหรอหกห้าสาม
สั่งหมกก้อยซอยเสียมาสั่ง
อืม เดี๋ยวจะเปิดแอปไลน์แมนสั่งแล้วนะ
อืม
เก็บตังค์ที่พระเอกบอก
สั่งมาเลยเก็บตังค์เดี๋ยวจ่ายให้
อืม
อ้าว ฟัง อ้าว
ว่า
ลงลงลง
จะไปทางไหนนะคะเนี่ยเมื่อกี้เสียง
หกกัน หกอะไรนะเมื่อกี้
หกห้าสาม
มันก่อนนั่นเนี่ย
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ทำไม
จงเงินไว้เติมน้ำมันกลับเด้อผู้ใดก็ได้
เจ้าไปส่งแล้วเนาะ
เออ
ส่งก็ส่งคันบ่จงก็ได้ <laughs> บริการถึงที่
อันตำเอียวสิบใบเนาะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
อืม
อืม
อันนี้อะไร พี่อันนี้อะไร
หกสาม
หกสาม
นิ่งยัง
อืม
นิ่งแล้วก็เปิดเฉลย
หก สองหก
หกหกสอง
นะ
อ่ะ
หนึ่งสอง
ก็ได้แต่เต็งหกตัวนี่
สามสี่ห้าหก
เอาสมอง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
อ๋อพี่เต็งต่ำกว่าเต็งหกแล้ว
เออ
สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ไม่ว่าเสียงมันจะหกหรือจะสามก็เลยว่าเล่นหกสามเอี่ยวไว้
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้ายี่สิบห้า
ก็เลยเล่นเต็งหกหกสามเต็งไอสามสามสามไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะนี่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สอง สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไป หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
พี่ อ๋ออันนี้ของหนูเนาะเอามากินหกลืมไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นะแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่หมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ครับจ้า อืม
ห้าเอียว
เอามา เอาอันนี้ด้วยนะ ให้ตามเอียวแต่กระเต็งตาม
ตามเดียวเต็งตามโอเค
แม่นเอาแค่จุ่มนี่
รู้แล้ว แค่ตัวนี้
แม่น
อ่ะเปิด
นั่นแน่ตามเอียวเต็งตรำ
อ้าวเหลือแต่ห้าเอียว
ตำเอียวเต็งตาม
แปดเหรียญสามตำออกสองตำ
ไป เต็งต่ำกินกิน กินกิน
เหลือแต่ห้าเอียว
ห้าเอียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
มามันสองหรือสามบน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
แปด
ขอบคุณค่ะ
เต็งต่ำ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสอง
บ่ได้แล้วบัดนี้มอเตอร์ไซค์
หนึ่งสองสามสี่ไป
มันมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ตีเลยไปกับไอ้พระเอกเขา อันที่ไปส่งมาบุญ มา
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด